สวัสดีค่ะ คำว่าวัฟเฟิลนะคะ ได้มาจากภาษาของเยอรมันนะคะ ภาษาดัชตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1642 แล้วมันก็แปลว่าวัฟเฟิลนั่นเอง แต่ด้วยตอนนั้นน่ะคาบเกี่ยวกับยุงฟรูมารี ยุงฟรูมารี หรือว่าโวฟรู คำนี้มาจากพระแม่มารีของ แม่ของเยซูนั่นเองนะคะ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้วาฟเฟิลก็กลายเป็นอาหาร ประจำ ครอบครัวของคนสวีเดนซะส่วนใหญ่นะ แล้วก็ด้วยความคาบเกี่ยวกับพระแม่มารี ก็กลายเป็นว่ามีวันวาฟเฟิล Day นะคะ ทุกๆวันที่ 25 มีนาของทุกๆปีนะคะ ซึ่งประเทศสวีเดนก็จะมี อาหารเป็นวันของอาหาร อยู่ในปฏิทินเลยนะ แล้วก็วันอาหารนั้นน่ะก็จะมีความเป็นมาแบบนี้นะคะ หลายๆวันเลย ทุกคนที่อยู่ในยุโรปนะคะ รู้จักวาฟเฟิลตั้งแต่คริสตศักราช 1600 มาแล้วเนาะ ชนิดของวาฟเฟิลก็มีหลายอย่างนะคะ ที่สำหรับสวีเดนเนี่ยที่กินเป็นอาหารเนี่ยก็คือ ส่วนผสมก็จะมีไข่นะคะ ก็คือทำให้อิ่มมากขึ้นเนาะ แล้วก็จะมีพวก frostvåffla ก็คล้ายๆแบบ ก็ประมาณวาฟเฟิลที่กรอบนะคะ แบบนั้นก็จะผสมสำเร็จรูปมาแล้ว แล้วก็จะไม่มีส่วนผสมของไข่นั่นเองนะคะ แล้วก็มีอีกชนิดหนึ่งก็คือ Entry Waffle ก็ระหว่าง2ชนิดรวมกันเนาะ และเวลาการกินหรือว่าการเสิร์ฟวาฟเฟิลนะคะ ก็คล้ายๆพวกอาหารหรือว่า ของว่างได้เช่นกันนะ ก็กินกับ วิปปิ้งครีมหรือว่าพวกแยมแล้วก็พวกเบอร์รี่ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีแบบคาวๆก็มีนะ ก็คือกินกับกุ้ง กินกับพวกครีมหรือว่าคาเวียร์ ครีมอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นฝั่งอเมริกาก็อาจจะแบบเสิร์ฟกับพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ เนย หรือว่าพวกน้ำตาลน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็อย่างเบลเยียมเนี่ยก็อาจจะแบบเป็นวาฟเฟิลที่ใหญ่กว่า แล้วก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมประมาณนี้นะคะ สมัยก่อนสวีเดนก็เหมือนกัน ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเช่นกัน จนถึงปีคริสตศักราช 1800 เนาะ หลังจากนั้นน่ะ วาฟเฟิลที่สวีเดนก็จะเป็นรูปกลมๆแบบคล้ายๆรูปหัวใจแบบที่ เราจะเห็นได้จากในคลิปเรานั่นนะคะ อ้าว
Så nej.
Hur kan du säga det är klart?
Ja.
Hur kan du säga att det är klart?
Ja, Valheim. Jag ska den här vara då?
นั่นเนี่ย Maskin น่ะเหรอ I skåp ไง
Kylskåp?
Skåp ไป โอ้ ไม่ร้อนดีเลย
Kylskåp.
โอ้ยร้อน Stackars. มาเอาไปกินข้าว
Snopp. Stor penis.
มีรุเส้นด้วยนะคะ